สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอาร์ตนะครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz e สอง ห้า ศูนย์ cdi เครื่องยนต์ดีเซล ปี สองพันสิบสอง เป็นตัว facelift แล้วด้วยนะครับ ที่สำคัญคันนี้เป็น ELEGANCE ท็อปสุดเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวซื้อสดออกห้างมาเลยนะครับ และยังมีประกันชั้น หนึ่ง แถมให้ด้วยครับ สภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ตัวรถของ Mercedes-Benz e สอง ห้า ศูนย์ cdi ปี สองพันสิบสอง นะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่า e สอง ห้า ศูนย์ เขาหายากมากๆนะครับ ปกติจะเป็น e สอง สอง ศูนย์ นะครับที่มีเข้ามานะครับ แต่คันนี้เป็น e สอง ห้า ศูนย์ และได้ตัว ELEGANCE เลยนะครับ สีเขานะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับ รถกริบมากๆนะครับ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี เป็นรถมือเดียวซื้อสดออกห้างมาเลยนะครับ รับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกรอไมล์แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับ e สอง ห้า ศูนย์ ไฟหน้าจะเป็นลูกแก้วทั้งดวงเล็กแล้วก็ดวงใหญ่เลยนะครับ กรอบไฟใสๆคู่หน้าครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นกระจังหน้าครับ กระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ Mercedes-Benz แล้วก็ดาวลอยสวยๆแบบนี้ครับ และในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าให้อีกถึง หก ตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ เป็น day ตรงแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัว facelift แล้วนะครับ และที่สำคัญก็เล่นด้วยโครเมียมในส่วนของกันชนด้านล่างให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว ELEGANCE นั่นเองนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเขาสวยงามมากๆนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยครับว่ารถกริปจริงๆครับ และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันนะครับ ล้อคันนี้นะครับก็จะเป็นล้อ AMG ครับ เป็น AMG แท้ๆเลยนะครับ นี่โลโก้ AMG ครับ รัดคู่กับยาง สอง สอง ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ได้ยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ ด้วยนะครับ ยางตัวท็อปสุดเลย และในส่วนของโช้คเขานะครับ คันนี้ก็จะเป็นโช้ค Bilstein นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ถ้าเห็นนะครับ โช้คเขาจะเป็นโช้คสีเหลืองนะครับ สปริงสีม่วงนะครับ แค่โช้คอย่างเดียวก็ประมาณ แปดหมื่น ได้นะครับ ล้อนี่ก็เกือบแสนเลยนะครับ คันนี้คือสุดมากๆนะครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ Blue Efficiency นะครับบ่งบอกว่าคันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันครับ และในส่วนของด้านข้างนะครับเขาก็จะเล่นด้วยโครเมียมให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว ELEGANCE ครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้สวยๆแบบนี้เลยครับ และในส่วนของหลังคานะครับ ก็ไม่มีด่างไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ หลังคาสวยงามนะครับ รถคันนี้นะครับเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีจอดในร่มตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายเขาก็สวยงามเช่นกันนะครับ เป็นไฟเดิมจากโรงงานนะครับ กรอบไฟใสๆคู่หลังเลยครับ เป็น แอล อี ดี แล้วด้วยครับ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ CDI ครับบ่งบอกว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โลโก้เบนซ์แล้วก็โลโก้ e สอง ห้า ศูนย์ นั่นเองนะครับ โลโก้อยู่ครบไม่เคยถูกแกะเลยครับ และในส่วนของกันชนนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง สี่ ตำแหน่งเช่นกันนะครับ แล้วก็เล่นด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โครเมียมเขาเดินทั้งคันเลยครับ เรามาเปิดด้านท้ายดูกันครับ นี่ครับภายในนะครับก็ใหญ่โตครับใส่ถุงก๊อฟได้เลยนะครับแล้วก็มีถาดตรงรุ่นของ Mercedes-Benz ให้ไปด้วยนะครับสกลาดด้านในสวยงามนะครับไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับเปิดมานะครับก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับให้ดูโครงสร้างเลยนะครับ มาร์กเดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับเม็ดอาร์คนี่คือกลมๆสวยๆแบบนี้เลยครับไม่มีร่องรอยของการรื้อถอดเลยครับฝาท้ายนะครับก็เดิมสวยงามนะครับนี่ซีลกาวเดิมครับจิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไม้กั้นฉุกเฉินนะครับอุปกรณ์คันนี้อยู่ครบเลยนะครับรางทุกอย่างนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับไม่มีสึกกร่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับคู่มือบุ๊กอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่เก็บไว้ให้ครบๆเลยครับคันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อครับนี่นะครับในส่วนของภายในนะครับภายในก็จะเป็นสีขาวนวลแบบนี้นะครับภายในเขาสวยงามมากๆนะครับอันนี้คือเบาะเดิมจากโรงงานนะครับเบาะหนังเขายังเด้งสู้มืออยู่เลยนะครับไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับภายในนี่คือสวยสะอาดตามากๆนะครับแผงข้างประตูนะครับเขาก็จะเล่นด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะครับปุ่มทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับแต่ปุ่มอาจจะมีลอกไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนของเขานะครับปุ่มพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ให้สวยงามแน่นอนนะครับและเบาะคันนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทางเลยนะครับหนังทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับเรามาดูโครงสร้างตัวรถกันต่อนะครับนี่เม็ดอาร์นะครับกลมๆคมๆสวยๆทุกจุดเลยนะครับผมรับประกันในเรื่องของโครงสร้างมั่นใจได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับน็อตตรงประตูนะครับไม่มีการรื้อถอดนะครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายครับนี่ดูได้เลยครับไม่มีร่องรอยของการไขครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเพจอยู่ครบหมดนะครับ ดับเบิลยู ดี ดี สองหนึ่งสองนะครับไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับเพจสวยงามมากๆนะครับสครับเพจ Mercedes-Benz ก็อยู่ครบนะครับพลาสติกยังไม่ได้ถูกแกะเลยครับผมบอกแล้วครับว่าคันนี้เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีมากๆครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับก่อนเราจะสตาร์ทรถนะครับผมให้ดูก่อนนะครับเล่มนี่มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับลำดับที่หนึ่งเป็นชื่อบุคคลเลยครับไม่มีไฟแนนซ์ติดมาเจ้าของเก่าเขาซื้อสดมาณตอนนั้นประมาณสี่ล้านกว่าบาทเลยนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับมาครับสตาร์ทรถกันกุญแจเป็นกุญแจแบบโครเมียมมีสองดอกเลยครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับไมล์แสนหกรถมือเดียวปี สองพันสิบสอง รถวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับเรือนไมล์ก็สวยๆแบบนี้นะครับไม่มีซีดจางนะครับแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็ยังสวยงามนะครับหนังทุกอย่างไร้ริ้วรอยเลยนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีจริงๆครับและในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสักประมาณเจ็ดนิ้วกว่าๆนะครับหน้าจอสวยงามนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ และที่สำคัญนะครับคันนี้มีเนวิจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับใช้งานได้ทั้งหมดเลยครับถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องแอร์นะครับช่องแอร์อยู่ครบไม่มีฟันหักฟันหลอครับกรอบแอร์เขาจะรัดด้วยโครเมียมสีสวยแบบนี้เลยนะครับด้านข้างก็จะเป็นลายไม้นะครับลากยาวจนถึงสุดขอบประตูนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นตัว ELEGANCE นั่นเองนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นระบบเครื่องเสียงนะครับปุ่มทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับไม่มีลอกนะครับยังสวยงามนะครับถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับปุ่มม่านหลังปุ่มที่หัวหมอนนะครับแล้วก็ปุ่ม Parking Sensor นั่นเองนะครับถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้ ELEGANCE นะครับบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดบ่งบอกถึงความหรูหราเลยนะครับโลโก้ยังสวยเด่นชัดแบบนี้เลยครับและในส่วนของระบบแอร์นะครับแอร์คันนี้ก็เป็นแอร์แบบ Dual Zone นะครับเป็นดิจิตอลสองอันเลยนะครับแอร์คันนี้ผมการันตีแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับและในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะมีลิ้นชักใส่ของอีกเล็กน้อยแล้วก็มีที่เสียบ power outlet อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับและในส่วนของคันเกียร์นะครับเกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบห้า speed นะครับหัวเกียร์สวยงามนะครับยังเนียนๆแบบนี้เลยครับยังกับสภาพป้ายแดงครับถุงเกียร์ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับระบบการขับขี่นะครับมี E กับ S นะครับ E ประหยัดนะครับ S คือแรงเลยครับและถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอตรงกลางนั่นเองนะครับใช้งานได้ทั้งหมดนะครับที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับแล้วก็มีที่ใส่ของอีกเล็กน้อยนะครับที่เท้าแขนหนังก็ยังสวยงามนะครับสะอาดมากๆครับและดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้าน multifunction สองฝั่งนะครับหนังพวงมาลัยนี่ยังกิ๊บๆอยู่เลยครับ stitching ทุกอย่างเดิมๆคมกลมสวยจากโรงงานมาเลยนะครับถัดขึ้นมาจากพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นก้าน cruise control นะครับเอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาวิ่งทางไกลนะครับการไฟเลี้ยวหรือที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ที่ปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับสามารถปรับได้สี่ทิศทางเลยนะครับและด้านขวานะครับปุ่มเปิดปิดไฟหน้านะครับเป็นแบบออโต้นะครับเขาจะสว่างเองเวลากลางคืนนะครับปิดเองเวลากลางวันนะครับเสา A เสา B นี่เลยสวยงามเรียบเนียนนะครับเสา A เสา B ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับที่บังแดดนะครับเปิดมามีไฟติดชัดเจนนะครับ ฝั่งคนขับก็เช่นกันนะครับเปิดมามีไฟติดเช่นกันนะครับ หลังคานะครับเนียนๆตึงๆแบบนี้เลยครับไม่มีหย่อนไม่มีย้อยครับรถจอดในร่มตลอดนะครับเจ้าของเก่าเขารักษาดีมากๆครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังเบาะหนังก็ยังสวยงามเนียนๆแบบนี้ครับตึงๆเลยครับแทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานนะครับ belt ก็เป็น belt เดิมจากโรงงานมีตามอกชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับขาผมนี่คือเหลืออีกเยอะเลยนะครับหัวผมก็เหลืออีกเยอะเช่นกันนะครับผมบอกได้เลยครับว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นี่คือนั่งสบายมากๆครับกระเป๋าหนังจิงโจ้ก็ตึงๆแบบนี้ครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับช่องแอร์สวยงามฟันอยู่ครบไม่มีแตกหักนะครับเปิดมามีที่ใส่ของแล้วก็มีที่ชาร์จ power outlet อีกสิบสองโวลต์ให้ด้วยนะครับและที่เท้าแขนนะครับหนังเขาก็ยังสวยงามนะครับเปิดมาก็จะมีที่ใส่ของเช่นกันนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วครับสปริงทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังก็จะมีม่านให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ครับระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีไฟอ่านหนังสือด้านหลังให้อีกเช่นกันนะครับยังไม่พอครับม่านนะครับตัว ELEGANCE ก็จะมีม่านด้านข้างมาให้ด้วยนะครับการันตีได้เลยครับคันนี้คือพร้อมใช้งานมากๆครับโครงสร้างด้านหลังก็สวยงามนะครับเม็ดอาร์คซีลกาวเดิมนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับผมรับประกันในเรื่องของโครงสร้างได้เลยครับคันนี้กริบจริงๆครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง นะครับเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุด ส องร้อยสี่แรงม้านะครับ และผมบอกได้เลยว่าเครื่องดีเซลตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสูงสุดวิ่งได้ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลลิตรทำได้สบายๆเลยนะครับนี่นะครับห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้เลยครับไม่มีเยอะไม่มีซึมนะครับในเรื่องของเครื่องเกียร์ช่วงล่างผมบอกได้เลยว่ากริบมากๆครับเรามาดูโครงสร้างกันต่อนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการไขนะครับดูตามนิ้วผมได้เลยนะครับน็อตสวยงามมากๆนะครับฝากระโปรงไม่มีร่องรอยของการรื้อถอดนะครับ mark เดิมจากโรงงานยังอยู่ให้ด้วยนะครับตรงเบ้าโช้คครับคานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมครับมีมอกชัดเจนนะครับฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการรื้อถอดนะครับฝาเดิมเหมือนกันเลยครับแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับกริบจริงๆครับแล้วก็มีเลขล็อตจากโรงงานให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้เอาเข้ามานะครับผมก็ได้ทดลองการขับระยะยาวๆนะครับบอกได้เลยว่าขับขี่ดีมากๆแล้วผมก็ได้จากการเช็คอู่ในเครือนะครับว่าจะต้อง service อะไรเพิ่มเติมไหมนะครับพวกหัวฉีดผมรื้อถอดออกมาเช็คดูให้ทั้งหมดนะครับไม่มีการรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับเสียบ star เช็คโค้ดแล้วนะครับคันนี้คือ perfect จริงๆครับและผมก็ได้จากการเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้ทั้งระบบนะครับช่วงล่างดูให้ใหม่นะครับช่วงล่างก็กริบๆเลยนะครับเอาไปคือการันตีได้เลยว่าพร้อมใช้งานทันทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับคันนี้กันดีกว่าครับว่าขับขี่ดีแค่ไหนไปเลยครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ e สองห้าศูนย์ cdi คันนี้กันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงไปเลยครับ นี่ครับเกียร์เปลี่ยนตามรอบเลยนะครับและผมบอกได้เลยว่าสองร้อยสี่ม้านี่คือแรงมากๆครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับการันตีได้เลยครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่คือแบบกิ๊บๆครับเหยียบติดเท้าแน่นอนนะครับสำหรับตัวสองห้าศูนย์ cdi นะครับช่วงล่างก็ Bilstein ครับนิ่มๆแบบนี้เลยครับโค้งไม่มีโยนอย่างแน่นอนนะครับเกาะถนนดีมากๆครับและก็ได้ยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ครับยางตัวท็อปสุดเอาไปขับขี่กันยาวๆได้เลยครับ นี่นะครับผมแตะแค่ครึ่งคันเร่งครับแป๊บเดียวไปหนึ่งร้อยแล้วนะครับและเสียงเครื่องยนต์นะครับภายในห้องโดยสารนี่คือแทบไม่ได้ยินเลยนะครับสำหรับ e สองห้าศูนย์ นะครับเสียงเครื่องเขาเบามากๆนะครับถึงเป็นดีเซลก็ตามนะครับแต่ภายในนี่คือแทบไม่ได้ยินเลยครับไม่รู้สึกว่าเราขับดีเซลอยู่เลยครับเพราะว่าเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง เขาพัฒนามาแล้วเรียบร้อยนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาลองความเร็วกันทางขั้นหน้านะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองความเร็วกันเลยนะครับ นี่นะครับแตะนิดเดียวครับ ไปแล้วครับ หนึ่งร้อยครับร้อยสิบครับร้อยยี่สิบครับข้ามร้อยยี่สิบไปแล้วครับไวมากๆนะครับ ขับทางใกล้ทางไกลได้อย่างสบายใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้รถมือเดียวออกห้างมาเลยครับและมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับเอาไปขับกันยาวๆได้สบายๆครับ สองห้าศูนย์ผมบอกเลยขับไม่มีเหนื่อยแน่นอนนะครับ ได้ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ และที่สำคัญได้เป็นตัว ELEGANCE นะครับ ท็อปสุดในรุ่นเลย มาครับเดี๋ยวเรามาลองความเร็วกันอีกรอบครับไปเลยครับ ดูเรือนไมล์ได้เลยนะครับขึ้นไวมากครับ แป๊บเดียวหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ข้ามร้อยยี่ไปแล้วครับ จังหวะรอยต่อของสะพานก็แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ช่วงล่าง firm ๆครับ ระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเช่นกันครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในเรื่องของราคากันดีกว่าครับ ว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังกันเลยครับ แล้วในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ราคานี้ครับถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับ สมัยป้ายแดงอยู่ประมาณ สี่ ล้านกว่าบาทเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้ตัว e สองห้าศูนย์ cdi ปี สิบสอง ตัว Facelift รถมือเดียวที่สำคัญมีประกันชั้น หนึ่ง ให้ด้วยนะครับ และราคานี้ผมก็โอนฟรีสไลด์ฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ และในเรื่องของภาษีนะครับนี่ครับ ภาษีก็จะเป็น สองห้าหกแปด นะครับ สิบเก้า มีนาคมนะครับ เอาไปขับขี่กันยาวๆได้เลยนะครับ และบริการหลังการขายนะครับ ผมก็มีอู่ในเครือนะครับ ที่ทำแต่ Mercedes-Benz อย่างเดียวดูแลให้ด้วยนะครับ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติม อยากจะ service ตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ดูแลอย่างแน่นอนครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากเจ้า e สองห้าศูนย์ cdi คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ